ฮัลโหลสวัสดีเว้ยพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายวันนี้ จะมาเล่นอะไรวะ <laughs> On Atlantic นี่ ได้คะแนนเท่าไหร่เดี๋ยวรู้ ไม่พูดผมเอง
มันต้อง
โอ้โหชิบหายสมดุลต้องดีนะครับ มันไต่อยู่แค่นี้ จู จู วิธีการเล่น อุ้ย เนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยนะก็ไม่ได้ยากเลยเนี่ย นะนะนะ ไต่สูงไต่สูง สูงดิ เฮ้ย เอาขึ้นไป แล้วก็ไต่ไปอย่างนี้นะครับเอ้ยเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง ได้ทฤษฎีนะครับหนู
หนูที่เล่นเกมนี้นะ
ครับก็เอาทฤษฎีอุ้ยชิบหาย
เอาทฤษฎี
ไปใช้นะครับ <laughs> เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึง
จะผ่านแล้ว
ผ่านแล้วถึงพันถึงพัน ว้าวิธีการไต่แบบเมพนะฮะ
แบบมันอยู่ที่เดียวนะ
ครับ
เป็นไง
ยอดถึงพันแล้วอ่ะนาย เป็นไงล่ะเมือง อุ้ยบาย ตาย ครับครับครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย